Siam Amazing Park
ฝรั่งบอกแท็กซี่ว่าจะไปสยามมันพามา
ไปสยามก็ไปนู่นเลยเด้
มันพามาสวนสยาม
<laughs> ถ้าอยากเสียวนานๆเขาบอกว่าให้เล่นอันนี้นะเสียวกันไม่เลิกจริงๆอ่ะ
เงินทองอ่ะมีมาไม่ได้ไว้ใช้
อืม
เงินทองมีมาไว้ทำงาน แกจะผลาญเอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สยาม Amazing Park สวนสยามนะครับ จะไม่ใช้คำว่าสวนสยามทะเลกรุงเทพแล้วนะ เพราะว่า ฟังแล้วเนี่ยมันกลิ่นมันดูเก่าๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขา rebrand ใหม่แล้วนะ เป็นสยาม Amazing Park นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ วันนี้เข้ามาช่วงบ่ายๆ อากาศดีมากเลยไม่มีแดด กลิ่นคล้ายๆดิสนีย์แลนด์เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณครับ เข้ามาก็ยังมีส่วนของมาตรการโควิดอยู่นะครับ เราก็ยังต้อง ใส่หน้ากากอยู่นะ แล้วก็ แน่นอนว่าอันนี้ก็คือแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งที่โอ้มีมานานแล้วล่ะ ก็คือ ม้าหมุนเนี่ยแหละครับที่สวยงามมากแล้วก็อยู่ตรงนี้มานานเป็นเบื้องหลังของฉากหลังของมิวสิกวิดีโอหลายๆมิวสิกวิดีโอด้วยนะถ้าใครจำกันได้ เขาเรียกว่าเป็นการขึ้นไปเสียว ให้วัยรุ่นเขาเล่นกันไปเถอะ นี่ถ้าอยากเสียวนานๆเขาบอกว่าให้เล่นอันนี้นะ เสียวกันไม่เลิกจริงๆอ่ะ ไปกันต่อครับ ตัวนี้ถ้าไปกินข้าวมาใหม่ๆน่าจะอ้วกนะ ไม่ไหวอ้วกแล้วนะ คือลงมาแล้วรู้สึกว่าพื้นยังโยกอยู่เลยฮะ ไม่ไหวนะไม่ไหว vortex ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของที่นี่นะครับวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะขนาดวันฝนตกก็ดูแถวออกมายาวเลย ขอถ่ายเฉยไม่เล่นแล้วกันนะ สิงคโปร์ไม่ต้องไปนะครับ ที่นี่ก็มีเขาเรียกอะไรนะ เมอร์ไรออน ตัวนี้เป็นผจญภัยไดโนเสาร์นะครับ คิวยาวเลยวันนี้ นั่นนี้ก็เป็นแบบของแบบเด็กๆนะครับ เออ ค่อยชิลหน่อยแบบนี้เล่นได้ <laughs> อีกหนึ่งความทรมานและเวียนหัวนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่ามึนนานมาก เล่นแล้วลงมานี่เดินไม่ตรงเลย อันนี้ก็เป็นถ้าภาษาไทยแต่ก่อนเขาเรียกล่องแก่งนะครับ ไฮไลท์ก็คือข้างบนนั่นแหละ ไหลลงมาสองชั้น Guinness World Record นะครับ ก็ถือ Record นี้มานานแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครล้มได้นะ จริงต้องบอกเลยว่าที่ขึ้นชื่อของสวนสยามหรือปัจจุบันที่ใช้ชื่อ Siam Amazing Park เนี่ยนะครับจุดที่เป็นจุดหลักของเขาเลย แล้วก็เป็นจุดที่เริ่มต้นของสวนสยามก็คือการเป็นสวนน้ำตอนนั้นก็มีสไลเดอร์ที่สูงมากนะครับ แล้วก็จำได้ว่ามีโฆษณาทีวีเลยนะ เป็นสไลเดอร์สายรุ้งเนี่ยนะครับ สีรุ้ง แล้วก็มีทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุด มีทะเลที่มีคลื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมาสวนสยามมีอายุยาวนานมากว่า สี่สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งวันนี้เองเนี่ยสวนสยามก็มีการ rebrand ทำทุกอย่างใหม่ใหม่มากนะครับ ที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ไม่เหมือนสวนอายุ สี่สิบ เลยเหมือนเพิ่งเป็นสวนเปิดใหม่เลย วันนี้เราจะไปดูในส่วนของสวนน้ำกัน ไป ต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้มาสวนสยามนานมากๆเลยนะตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยนะอันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาก็ยี่สิบกว่าปีมาแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยทะเลเทียมรู้สึกได้ว่าเสียงเหมือนทะเลจริงๆถ้าเกิดหลับตาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับอยู่ตรงชายหาดเลย ลองดูครับนี่คือทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดย Guinness World Records วันนี้เรามีแขกสำคัญสมัยเรียนมัธยมเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง แล้วเพื่อนคนนี้ก็เพิ่งเรียนไปเรียนมาเพิ่งรู้ว่าเฮ้ย เขาเป็นลูกเจ้าของสวนสยามแล้วจนถึงวันนี้ก็เลยนัดมาอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นทายาทรุ่นที่สองแล้ววันนี้เราจะพาไปรู้จักคนคนนี้ เป็นยังไงบ้างสบายดี
สบายดีสบายดีครับ
ครับ ต้องบอกว่าสิทธิศักดิ์เนี่ยเรารู้จักกันเราเรียกชื่อจริงนะตอนที่อยู่สาธิตเกษตรแต่ว่าเราก็จะมีสมญานามนะสมัยก่อนตอนในสมัยก่อนเนี่ยมีไม่กี่นามสกุลเลยที่คนจะรู้จักคนกรุงเทพรู้จักคนต่างจังหวัดรู้จักเพื่อนเราเนี่ยนามสกุลเหลืองอมรเลิศ
ครับผมใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับ
เราก็เลยเลือกเพี้ยนว่าเหลืองด้วยนะ
เหลือง
<laughs> ทุกคนเลือกเหลืองไม่เคยรู้จักชื่อเล่นเลย
ครับผม
เพิ่งมารู้นี่แหละว่าชื่อเล่นชื่อต้อม
ครับผม
นะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนเรียนรอดอจำได้เลยครูฝึกก็จะบอกสิทธิศักดิ์เหลืองอมรเลิศ เป็นไรกับสวนสยามวะแล้วก็จะถูกไปแถวหน้าตลอดเวลาตอนเด็กๆมัธยมเนี่ยก็ได้คุยกันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยคือตั้งแต่ตั้งแต่
ใช่แต่จบมหก
จบม หกแล้วก็ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่การงานของตัวเอง
จบมหก ต่างคนต่างเรียน ถูกต้องครับผม
ก็เพิ่งมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็ต้องบอกว่าต้อมเขาก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวกันที่นี่แล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้มาสวนสยามนานมากเลยอะ
ใช่
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็มันก็เปลี่ยนไปนะมันเปลี่ยนไปนะดูมันมีสีมีสันขึ้นเปลี่ยนชื่ออะไรใช่ไหมต้อม
เอ่อจริงๆแล้วไอ้เรื่องการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันเป็นเป็นเชิงให้การยอมรับทางสากลมากกว่า
อืม อืม
สวนสยามคือชื่อที่คนไทยเรียก
อืม
ชื่อเต็มๆสมัยนั้นคือบริษัทอมรพันธ์นครสวนสยาม
อมรพันธ์เคยได้ยินอ่า
อ่าก็คือเอาอมรพันธ์คือหมู่บ้านสวนสยามคือตรงนี้เอามารวมกันงั้นชื่อเต็มของสวนสยามสมัยก่อนคือบริษัทอมรพันธ์นครสวนสยามมันยาว
อ่า อืม อืมอ่า
คนไทยก็เลยเรียกแค่สวนสยาม
สวนสยาม
ปัญหาต่อมาคือเมื่อเรามีคนต่างชาติเข้าในแหละ ฝรั่งจะหลงมาสวนสยามเยอะมาก
อืมอืม
เพราะฝรั่งบอกแท็กซี่ว่าจะไปสยาม
ไปสยามไปสยามก็ไปนู่นเลยเด็
มันพามา มันพามาสวนสยาม
<laughs> เออ
แล้วก็มีปัญหาอย่างที่บอกมาจะมาสวนสยามพาไปสยามสแควร์
อ่า
ไปสยามโอเชียนอีกอย่างนึงคือชื่อสวนสยามเนี่ยฝรั่งเรียกยาก
อืม
ก็เลยมาเปลี่ยนก็คิดหลายชื่อนะคิดหลายชื่อมากมันมีสยามปาร์ค บางกอกก่อน
อืม
เพราะว่าที่จะเป็นสยามปาร์คบางกอกเพราะตอนนั้นก็มีที่สเปน
อืม
มาเอาชื่อสวนสยามไปใช้
อืม
ฝรั่งก็มาสวนสยามเสร็จปุ๊บก็เนี่ยสยามปาร์ค
อืมอืมอืม
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยดูดีๆ
เออเออ
location มันคือนี่คือที่สเปนอันนี้คือ Bangkok
อืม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 
งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสยามปาร์ค Bangkok
โอ้โหเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วเนี่ย
มันก็ ยาวอีกแต่คนไทยยังเรียกสวนสยามเหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่
สุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสยาม Amazing Park
อืม อืม
วันนี้
นั่นคือที่มาที่ไปของการ rebrand ซึ่งซึ่งเรา rebrand นานหรือยัง
ที่มาที่ไปถูกต้องครับ เอ่อชื่อนี้เพิ่งใช้เมื่อปีที่แล้ว
ได้ ปีที่แล้วปีที่แล้วก่อนโควิด
ก่อนโควิด
<laughs> โอเคคน rebrand มาโควิดก็มาเลย
เข้าเลย
ต้องต้องเรียกว่าจริงๆตั้งแต่อยู่กับต้อมมาเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆคุยกันเนี่ยเฮ้ยเราก็เคยแบบเฮ้ยต้อมน่าจะแบบลูกเศรษฐีมีมีเงินมีทองใช้นะแต่ว่าทุกครั้ง
อ่าอ่าต้องยิงยโสโหหัง
ใช่ทุกครั้งเนี่ยต้อมจะบอกว่า กูไม่เคยมีเลยเอาเข้าจริงๆนะเวลามีอะไรพ่อกูก็จะไปลงทุนซื้อของอย่างอื่นซื้อของอย่างอื่นสรุปแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่เคยมีเลยมีแล้วลงทุนลงทุนตลอดเวลา
คือ คำว่า
อืม
เงินทองคืออะไรต้องมองอย่างนี้ก่อน
อ่า
อ่าคำว่าคำว่าคำว่าเศรษฐีกับยาจกก่อนถูกไหม
อืม
<laughs> คำว่ารวยกับจนเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเงินในธนาคารเว้ย
อืม
มันคือสิ่งที่เรียกง่ายๆว่ามีเหลือใช้เปล่า
อืมอืม
ถ้าคุณมีร้อยคุณใช้พันไงคุณก็จน
อืม
คุณมีร้อยล้านคุณใช้พันล้านคุณก็จน
อืม
คุณมีสิบบาทคุณใช้ห้าบาทคุณเก็บห้าบาทคือคุณรวย
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่ารวยจนตอนนั้นยิ่งเด็กๆอ่ะเราไม่เคยคำนึงถึงเรื่องเป็นเพื่อนกันไม่เคยเอาเงินมามามาเบ่งทับกันแล้วว่าเฮ้ย
อืมอืม
บ้านมึงเล็กบ้านกูใหญ่ไม่มี
อืมอืมอืม
เราก็แค่ว่าเออเป็นเพื่อนกันคุยกันถามว่าทำไมผมไม่แอคเป็นคนรวยเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้รวยอย่างที่บอก
อืมอืมอืมแต่แต่รู้สึกเราก็ชื่นชมนับถือนะสมัยของต้อมเนี่ยต้องบอกว่าคุณพ่อดรชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศเนี่ย
อ่า
ท่านก็โอ้โหสมัยก่อนมีวิสัยทัศน์ที่ไกลมากอ่าคือแบบไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ในสมัยก่อนนะ
เออ ถูกครับ
ต้องบอกว่าแต่ก่อนที่เที่ยวในในกรุงเทพมันก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่สวนสนุกนี่มีไดนามิท
ถูกครับ ครับผม
แฮปปี้แลนด์ตอนนั้นก็กำลังจะเลิกกิจการละ
ก็ไปแล้วไปแล้วครับ
แล้วก็จะเหลือสวนสยามนี่แหละซึ่งก็เป็นสวนน้ำแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะเฮ้ยเก่งจริงเก่งจริงการจะได้ทุนกลับมาก็ไม่ใช่ได้ใช้เวลาสั้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ คืออย่างงี้การลงทุนของพ่อเขาไม่ได้ลงเพื่อหวังกำไรเอาพูดจริงๆเขาบอกเลยว่าเงินทองอ่ะมีมาไม่ได้ไว้ใช้
ๆอืม อืม
เงินทองมีมาไว้ทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่แกจะทำก็คือแกจะไม่เอาเงินมาเก็บให้ลูกผลาญ
อืมอืม อืม
แกจะผลาญเอง <laughs> ก็คือแกจะมาลงทุนของแกแหละง่ายๆแค่ว่าการ
ว่าอ่า
ลงทุนที่ดีที่สุดกับลูกก็คือการให้ลูกเห็นว่าเขาทำอะไร
อืม อืมอืมอืม
แล้วลูกก็จะรู้เองว่าจริงๆทำอะไรถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บเยอะหลายๆเศรษฐีหลายคนมีเงินเก็บเยอะลูกก็จะใช้เงินเยอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
และสุดท้ายมันก็ อย่างที่เห็นตามข่าวหลายๆหลายๆหลายๆครอบครัวที่เป็นอย่างนั้น
อืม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  ใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตของต้อมเท่าที่เห็นมาก็ไม่ไม่ไม่เคยทำตัวแบบนั้นนะ
ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรมากเออ
เออก็รู้ก็จำได้ว่าโอเคตอนเรียนมัธยมเขาก็มาฝึกงงฝึกงานละทำงานอยู่ตลอดเวลาคือเป็นคนทำงานอ่ะ
ครับผม
นะไม่ได้ไม่ได้เคยใช้ชีวิตแบบอย่างนั้นเลย
ใช่ไม่ทำงานไม่มีตังค์
อ่ะ Amazing Park จริงๆเนี่ยตอนเนี้ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันมีไฮไลท์จุดไหนที่เรามาเนี่ยเราควรจะมาก่อนเลยอ่ะเลือกจุดเลยแนะนำหน่อยว่าควรจะไปตรงไหนก่อน
ถ้าสวนสยามอย่างที่บอกเรามีขึ้นชื่อเรื่องสวนน้ำนะครับ
อืม
งั้นสิ่งแรกก็ต้องมาคือเข้าสวนน้ำก่อนแต่ประเด็นปัญหาของสวนน้ำที่หลักๆถ้าเวลาน้อยนะมาสวนน้ำแล้วเจอปัญหาคือเวลาไม่พอ
อืม เวลาไม่พออืม
เพราะหนึ่งคือหนึ่งนอกจากสวนน้ำเราใหญ่แล้วมีเล่นหลายอย่างแล้วอันที่สองคือถ้าเป็นยิ่งเป็นท่านผู้หญิงมาด้วยเนี่ย
อืม
การแต่งตัวหรือการจบจากชุดว่ายน้ำแล้ว
กว่าจะจบกว่าจะไดผมกว่าจะนู่นนี่นั่นอ่า
นั่นแหละครับใช้เวลานานมากเพราะนั้น บางทีครึ่งวันไม่พอ แต่ถ้าเกิดจะมาสวนสยามจริงๆแนะนำมาเต็มวันถ้าเป็นเทรนเก่าตามที่ผมดูคนมาสวนสยามเขาจะวิ่งมาที่สวนน้ำก่อน
มาสวนน้ำก่อน
มานั่งพักผ่อนกินข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วตอนบ่ายๆก็จะทยอยไปเล่นเครื่องเล่น
โอเค
แล้วก็กลับบ้านแต่คนรุ่นใหม่เล่นสวนสนุกก่อนสักสามสี่โมงเย็นเขาเข้ามาอาบน้ำเล่นน้ำสวนสยาม
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็กลับไปข้างนอก
ใช่กำลังคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าถ้าถ้าถ้าเป็นตัวเองมา <laughs> จะลุยสวนสนุกก่อนแล้วก็มาอาบน้ำทีเดียวแล้วกลับบ้าน
สมัยก่อนคุณขี้เกียจเดินย้อนไปย้อนมา
เย็นสบาย เพราะตรงนี้มันจะอยู่ลึกกว่าอ่าตรงนี้ลึกสุดแล้วออก
ลึกที่สุดแล้วคุณก็จะค่อยทยอยออกไปกลับบ้านเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มาแบบคนสมัยใหม่อ่ะเจออะไรก่อนลุยก่อนละแล้วมาตรงนี้
ครับ ลุยก่อนแล้ว ใช่เพราะนั้นไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยน
อืม อืมอืม
route คนมันเปลี่ยนเพราะนั้นจุดที่ต้องทำก็คือก็ต้องเปลี่ยนเรื่องของ traffic เรื่องของการทำร้านอาหารเรื่องของการวาง
อืม อืม
location ที่ให้คนเดินทาง
อืม
ทางผ่าน
อืมทะเลเทียมกรุงเทพเนี่ยคือได้ยินตั้งแต่สมัย สี่สิบ ปีที่แล้วแหละว่าที่เนี่ยใหญ่ที่สุดและทุกวันเนี้ยมันก็ยังใหญ่ที่สุดอยู่คือมัน สี่สิบ ปีมันไม่มีใครมันลบสถิติเลยเหรออ่ะสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะเอาแค่ตึกสูงที่สุดเนี่ยนะมันยังแซงกันทุกปีเลยนะ
คือ คืออย่างนี้
อ่ะ
เอาง่ายๆของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
รับรองโดย Guinness World Records ตอนนั้นเราก็ประมาณปี สี่แปด สี่เก้าประมาณนั้นสี่แปดสี่เก้า
สี่แปดปีสี่แปดอืม
ประมาณนั้นก็มีหนังสือจาก Guinness World Records ส่งมาหาเราว่าขอให้เราส่งแบบผังของทะเลเทียมมาเพราะว่ามีการทางสมาคมสวนสัตว์สวนน้ำอเมริกาเขามีการยื่นจะขอรับรอง
อืมอืม
Guinness World Records
อืมอืม
ถูกป่ะแต่ว่าทางนั้นเราก็ได้ปลอมป่ะวะ
อ่า
เออปลอมเปล่าปลอมเปล่าเพราะไอ้พวกนี้เดี๋ยวนี้มันมาพวกหลอกถูกไหมก็เลยทำจดหมายไปถึงสมาคมสวนน้ำเพราะเราเป็นสมาชิกสมาคมสวนน้ำโลกอยู่
อ่า
ก็ทำสมาคมบอกว่าใช่จริงเขาทำเขาทำเรื่องจริงแล้วทำส่งไปที่ Guinness World Records แล้ว Guinness World Records ว่าเขารู้ว่าเขามีผังของสวนสยามอยู่ว่ามันใหญ่กว่าของที่อเมริกาส่งไป
อืม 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 อืมอืมอืม
เราก็เลยส่งให้เรื่องให้ไปสักพักเดือนหนึ่งต่อมาเขาก็ตอบแล้วว่าเราใหญ่ที่สุดในโลก
อืม อืม
คำถามเราก็ถามก็กลับไปเลยทันทีอีเมลคุยกัน แล้วทำไม you ถึงไม่รับรองเราตั้งแต่เมื่อตอนที่ you รู้
อืม
ทำไม you มารับรองตอนนี้
เออทำไมล่ะ
เพราะเมื่อยี่สิบปีเขารู้แล้วบอกว่าเพราะเราไม่ขอ
อ๋อ เหมือนจดสิทธิบัตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือโอเค
คือเราไม่ขอเขาก็ไม่ทำให้บังเอิญสมาคมสวนน้ำโลกเขาทำ
อืมอืม อืมอืม
เขาก็เลยจริงๆจริงๆเขาก็จะประกวดในอเมริกาเขาแหละ
โอเค
แล้วเขาก็ยื่นบอกเขาคิดว่าของอเมริกาใหญ่ที่สุด
อืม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 เขาคิดว่า
เขาก็เลยยื่นไปเจอเราเข้าไป
<laughs> ทุกอย่างดีนะแต่ว่ามาเจอของพี่ไทยซะก่อนใหญ่กว่าตอนนี้โอ้เรา operate ยังไงคือแบบน้ำพวกนี้อยู่ยังไงในช่วงที่แบบก่อนผ่านมามันมีช่วงปิดโควิดด้วย
น้ำของเราเป็นน้ำหมุนเวียน
อืม
อ่า concept ถ้าเกิดเอาแบบคุยให้เข้าใจง่ายๆเลยน้ำในบ่อปลาคาร์ฟน้ำในบ่อปลาคืออยู่ในบ่อ
คือแบบ ใสกิ้ง
ผ่านการ treat
อืม
แล้ววนกลับมาแต่ของเราแตกต่างกับบ่อปลาคาร์ฟตรงที่ว่าระดับคุณภาพของการ
อืม
treat
อืมอืม
ของเราเรียกง่ายๆว่าเทียบค่ายใกล้เคียงน้ำประปามากที่สุด
โอเคโอเคเหมือนลงไปเล่นในน้ำประปาเลยซึ่งน้ำประปานี่ก็แทบจะทานได้อยู่แล้วนะ
อ่าประมาณนั้น ถูกครับ
แล้วในโครงสร้างขนาดเนี้ยตอน สี่สิบปีที่ผ่านมามันมีทรุดมีอะไรบ้างไหม
มีมีมีแต่ถึงบอกว่าเราช่วงอาศัยช่วงโควิดที่ที่ผ่านไปเนี่ยปิดปิดซ่อมเราก็ใช้วิธีการก็คือมันมีการมีการสึกหรอเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสึกหรอเรื่องพื้นผิว
อ่าอ่า อืม อืมอืม อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าพื้นผิวที่เคลือบไว้มันมันเสื่อมทำให้น้ำซึมลงใต้ดิน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นทำให้ปริมาณการเสียน้ำปริมาณมากเพราะฉะนั้นเราก็วิธีการก็คือขูดสีออกเก่าออกหมด
อ
เราใช้สีพิเศษ
ืมอ่า
กันซึมทำสีพิเศษเข้ามาด้วย
กันซึมกันรั่ว อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่า Amazing มาก ๆ เลยก็คือว่าเคยดูที่เพื่อนบอกว่าไอ้ตัว vortex เนี่ย คือเราบอกว่ามันเป็น roller coaster ที่มีความยาวที่สุดของโลกใช่ไหมมันคือที่สุดป่ะ
หนึ่ง
คือคำว่าหนึ่งในสองของโลกคือ
ยาวที่สุดหนึ่งในสองของโลก
หนึ่งในสองของโลกคือยาวที่สุดมีอยู่สองมีอยู่สองเครื่องแล้วนี่เป็นเครื่องที่
ถูกต้อง คือ เครื่องที่สองเครื่องเครื่องหรือหรือเครื่องหนึ่งก็ไม่รู้แหละประมาณเนี้ย
เครื่องที่สอง เอาพูดง่ายๆก็คือมันก็คือยาวที่สุดนั่นแหละเออเพราะมันมีอยู่สองเครื่องในโลก
อ่าใช่ ถูก
อ๋อนี่คือยาวที่สุดโอเค
ใช่ มันเป็น type ของ roller coaster ประเภทห้อยขาที่ยาวที่สุดของโรงงานผลิตออกมา
<laughs> ใช่เราเห็นตอนห้อยขาแล้วคือแบบเห็นแล้วเสียวเอาขาชี้ฟ้าแบบเฮ้ยรองท้องรองเท้าเขาหลุดไปหมดมันชี้ฟ้าเนี่ย
อ่า มีมีมีรองเท้าหลุดโทรศัพท์หลุด
<laughs> โอ้โห
ตุ้มหูหลุดเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นเครื่องเล่นเราจะให้ลูกค้าถอดรองเท้า
เออ อืมอืมอืม
แล้วเราให้ลูกค้าเก็บโทรศัพท์มือถือเก็บทุกอย่างหมดแต่บางคนเขาก็แอบเอาขึ้นไป
อืม ใช่ขาดไม่ได้
เพราะฉะนั้นพอเดินออกมาเสร็จมันก็จะหล่นลงมา
อ่าไปถ่ายเซลฟี่มั่งอะไรบ้างจริงๆก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ
อ่าครับ ถูกถูกต้องแต่ถ้าเกิดจะทำจริงๆต้องขอเราก่อนเราจะมีเมาส์พิเศษหรือเขาเอาเมาส์มาติดให้อย่างเงี้ยได้
อ่าโอเคถ้าอยากบันทึกภาพอยากบันทึกภาพได้นั่นก็คือ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
นั่นก็คือความความ Amazing อีกอย่างหนึ่งที่เป็น
ครับ
trademark เลยเราเห็นในมิวสิกวิดีโอหลาย ๆ ตัวเลยก็คือว่าเจ้าตัวม้าหมุนสองชั้นเนี่ย
ครับจริงๆตัวนี้บอกตรงทำเอง
อืมอืมอืม
คนไทยทำไทยไทยเมด
เฮ้ยฝีมือคนไทยนี่แบบ
อ่าฝีมือคนไทยครับ
เยี่ยมมากนะไม่บอกไม่รู้นะเออ
แล้วก็เวลาใช่พอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็คือตอนนั้นพ่อเราก็อย่างที่บอกอยากทำเพราะว่า
อืม อืม
อยากทำ
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่มีมันไม่มีความไม่แบบทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนี้
<laughs> เออ
ทำไมทะเลเทียมต้องทำใหญ่ขนาดนี้
อืม
เขาเขาบอกว่า ทะเลไม่ใหญ่มันก็ไม่ใช่ทะเล
ถูก
อ่า
ถูก
งั้นม้าหมุนเขาทำเล็กทำไมอ่ะ
อ่า
ไหนๆทำก็ทำให้ใหญ่ไปเลย
เต็มที่เลยเออซึ่งในสเกลขนาดนั้นนะสามสิบสี่สิบปีที่แล้วมันคือสเกลที่ใหญ่มาก
เต็มที่เลย ครับ
นะมันไม่มีที่ไหนแบบใหญ่ขนาดนั้นอีกแล้ว ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูในเรื่องของ operation เทคนิคอะไรต่างๆกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูเรื่อยๆ
เดี๋ยวพาไปดู
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ครับ
ตอนนี้ผมก็ต้องเดินข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อพบกับพี่แดงผู้ที่ดูแลสวนน้ำแห่งนี้มายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วล่ะฮะ
เดินอยู่กลางทะเลนะครับ มีน้ำตกด้วยเอาสิ ชิลซะไม่มีนะพระอาทิตย์ตกตอนประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับที่สยาม Amazing Park เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของที่ทำคลื่นยักษ์ตอนนี้เนี่ยประมาณห้าโมงแล้วแหละก็จริงๆสวนสยามก็ใกล้จะปิดละขอมาดู operation หน่อยเพราะว่าช่วงนี้พนักงานก็จะไม่ยุ่งมากนะครับ
ตรงนี้เป็นส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลกรุงเทพ
ตรงนี้ลึกที่สุด
สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบสองเมตรยี่สิบนี่ยืนไม่ถึงนะยืนไม่ถึงนะอืม
ครับ เดี๋ยวไม่ถึง ครับแผงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยที่เป็นก้อนหินกองนี่คือแผงเครื่องทำคลื่นเรามีทั้งหมดสี่เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีความกว้างเนี่ยสิบเมตรแล้วก็ไอตัวลูกสูบมันเนี่ยเมตรแปดสิบเดี๋ยวจะไปดู
เครื่องทำ ใช้ไฟฟ้า
ใช่ครับใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าหมดเลยหมดเนี่ยทั้งทั้งสระเนี่ยก็คือเกิดจากตรงนี้หมดเลยหลังกำแพงนี้ทั้งหมดเลยโอเค
ใช่ ใช่ ข้างในนี้อย่าคิดว่ามันอันตรายนะไม่มีอันตรายเลยเพราะการยกของน้ำจะยกแนวดิ่งไม่ดูดเข้าไปเราต่างกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะใช้ลมบังบัง
อืม อื
เสียงจะดังกว่านี้เยอะ นะนี่เป็นวิศวกรของไทยเป็นคนออกแบบ
อืม ครับ เยี่ยมมากเลยนี่คือนวัตกรรมเมื่อโอ้สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
นะ ใช่ใช่นี่ท่านเก่งมากเลยออกแบบ
โอ้ สุดยอด
พื้นจะสังเกตพื้นในข้างล่างเนี่ย
ครับ
จะเป็นส่วนโค้งแบบนี้
พื้นตรงข้างล่างเป็นส่วนโค้ง
ฮะจะจะจะเอียงลาดมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเว้า
อ
แล้วก็ขึ้นเป็นผืนังเพราะฉะนั้นพอคลื่นน้ำถูก
ม
ดึงขึ้นไปในแนวดิ่งแล้วกดลงมาเนี่ยมันจะถูกพื้นเนี่ยเลื่อนออกมาเป็นคลื่น
อืมโอเค
เนี่ยคนไทยคิด เห็นไหมจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะมีลูกสูบ ดึงขึ้นดึงลง เหมือนกับคล้ายๆกับข้อเสือของรถไฟอ่ะ
ซึ่งก็มีมีสี่เครื่องด้วยกันใช่ไหมพี่
ใช่สี่เครื่องเรียงมาเนี่ย นี่เปิดแค่เครื่องเดียวนะ
โอ้ตอนนี้เราเปิดแค่เครื่องเดียวนะเนี่ยทำคลื่นได้ทั้งหมดแล้ว
ครับ เพราะถ้าเปิดมากนะมันจะท่วมหัวแหลมเลยไม่ได้มันแรงมากน้ำในทะเลทั้งหมดจะมีช่องดูดน้ำเนี่ยผ่านทางช่องนี้ช่องนี้จะใหญ่มากเลยนะผ่านนี้ เข้าไปสู่ห้องเก็บน้ำแล้วทำการซีสด้วยสารเคมีวัดความเป็นกรดด่าง ให้อยู่ในมาตรฐานที่ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดแปด เพราะมันจะทำให้คลอรีนทำงานได้ดีเราต้องการสารเคมีอยู่สามตัวคือสารส้มสารส้มนี่มีฤทธิ์เป็นกรดนะปูนขาวปูนขาวพิเศษนะซึ่งมันจะไม่มีผลปฏิกิริยากับผิวหนังของคนปูนขาวนี่ให้ความเป็น ด่างแล้วก็คลอรีนทำการฆ่าเชื้อโรค
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำจะถูกผ่านเข้าไปในกระบวนการนี้แล้วสูบไปผ่านกรองที่เห็นเนี่ย
โอ้นั่นคือเครื่องกรองทั้งหมดแปดตัว
แปดตัวนะ ใช่อย่างใหญ่ทั้งแปดตัวเลยนะครับเนี่ยก่อนจะออก ในภาคกลางคืนนะจะ ยิงด้วยคลอรีนคลอรีนเราใช้คลอรีนแก๊สมีในที่ในกรุงเทพใช้ไม่กี่สาต้องสาใหญ่ๆจริงๆถึงจะใช้คลอรีนแก๊สเพราะมันสามารถที่จะเข้าสู่โมเลกุลของน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่นี่ลงทุนค่อนกับน้ำค่อนข้างสูงภาคเช้าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมา ตรวจวัดอีกครั้งหนึ่งตะกอนที่ตกในทะเลเจ้าหน้าที่จะทำการดูด ใช้เครื่องดูดตะกอนทิ้ง
ไฮแม็กไฮแม็ก
ทุกๆเดือน เราจะนำน้ำจากแหล่งต่างๆทุกๆสระเนี่ยไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์เพื่อป้องกันเชื้อโรคสองตัวอีโคไลกับโคลิฟอร์มเพราะฉะนั้นโควิดก็ตาย
อืม
นะขนาดซื้อสองตัวนี้แรงๆยังไม่ยังไม่รอดเพราะฉะนั้นสบายใจได้น้ำของสวนสยาม
ขอบคุณพี่แดงมากเลยครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
แม่ฟังพี่แดงพูดซะขนาดนี้ก็ต้องลงไปดำน้ำโต้คลื่นให้ชื่นใจกันหน่อยละครับ
ทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเกิดเป็นคนไทยทั้งทีนะต้องมาลองกันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิดแต่ที่นี่ก็มีมาตรฐานการป้องกันที่ดีเราต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลานะครับด้วยการใส่หน้ากากถ้าเล่นน้ำเองเนี่ยก็รักษาระยะห่างแต่ว่าน้ำของเขาเองเนี่ยคุณภาพเขาดีอยู่แล้วนะครับมีการฆ่าเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เรากำลังเดินไปดู Big Project บนเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบ ไร่ ใช้งบประมาณหลายพันล้านบาท เพื่อจะเนรมิตให้สยาม Amazing Park เป็นสวนสนุกระดับโลกอย่างแท้จริงเลยครับ
อีกหน่อยต้องบอกว่าแถวๆนี้นะแถวๆสวนสยามเองเนี่ยก็จะมี <coughs> รถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านละใกล้ๆก็จะเดินทางง่ายมากแถวๆนี้มันก็อยู่ประมาณเอ่อเลยแฟชั่นไอแลนด์มาแป๊บเดียวไม่กี่กิโล
หนึ่งกิโลจากแฟชั่นไอแลนด์
อ่าหนึ่งกิโลเองเหรอหนึ่งกิโลเองตรงนี้เป็นโซนใหม่ซึ่งเราเรียกว่า
อืม
Bangkok
Bangkok World
Bangkok World นะครับซึ่ง
ครับ
เอ่อก็จะเปิดในปีคิดว่าคาดว่าน่าจะปีหน้าน่าจะได้เห็นเนาะภายในปีหกห้า
ใช่ปีหกห้าสำ สำเร็จ ตอนนี้การก่อสร้างก็
ซึ่งจริงๆก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกือบหมดแล้ว
เป็นการจำลอง
ส
สถานที่สวยๆ
สถาปัตยกรรมของกรุงเทพในสมัย
อ๋อ
แถวๆราชดำเนินออกมา คือมันจะมีของบ้านขนมปังผิง
แล้วก็เสาชิงช้า
มีกรีนแอนด์โกเสาชิงช้า มีตลาดน้ำ
อ๋อ
มีพาหุรัตน์ มีไชน่าทาวน์ อันนั้นเป็น
ตรงนั้นใหญ่มาก
โรงหนังเฉลิมไทยที่ถูกทุบไปแล้ว
โอ้โหคิดถึงมาก
ดึงเข้ามาใหม่
อ่า
จริงๆมันคือเราจะเราแปลเป็นโรงโรงหอประชุมห้องประชุม
หอประชุมอืมอืม
อืม แล้วก็มีต้อมป้อมพระสุเมรุ
ป้อมพระสุเมรุเฮ้ยมี <laughs> อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย อ่า
<laughs> เอ่อยังไงก็ตามถ้าจะไปประท้วงอะไรให้ไปประท้วงที่ original เขานะอย่ามาประท้วงที่นี่ <laughs> สวยสวยงาม
คือบรรยากาศเข้ามาเนี่ยจะเหมือนกับเราเดินกรุงเทพย้อนยุคไปสมัยรศร้อยกว่า
อืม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 
ของเราจะเป็นคล้ายๆกับ
เออ
Last Stop Shopping
อืมอืมอืม
เพราะตอนนี้ใกล้จากสุวรรณภูมิจากเนี่ยไปสุวรรณภูมิสิบห้าที
อ๋อโอเค
เพราะนั้นก็จะให้ทัวร์ทั้งหลายแหล่ก็มาลงที่เนี่ย
สิบห้านาทีนี้อารมณ์เป็น outlet ได้เหมือนกันนะ
ประมาณนั้น
คือเป็นการซื้อของครั้งสุดท้ายก่อนจะกลับอืม
แต่แต่เราไม่ใช่ outlet เราจะเป็นของโอท็อป
อ่า อ่าของโอท็อป
แล้วก็จะขายประเภทที่เรียกง่ายๆว่าของราคาถูกอะเช่น
อืมอืม
ที่เขาชอบยาดมยาหม่อง
อืม
เอ่อผลิตภัณฑ์จากกะลา
อ๋อใช่นี่คนต่างประเทศชอบมากเลยอ่าก่อนจะกลับนี่จะต้องมียาดมยาหม่องยี่ห้อเฉพาะเจาะจงไปเลย
ครับผม อ่า ก็อย่างเงี้ยละลายเงินบาทแต่เราไปเกาหลีเราระบายเงินเกาหลี
ถูกต้อง
อันนี้ระบายเงินบาท
ใช่ อืมอืมอืมโอ้เยี่ยมมาก
นะครับ อันนี้เป็นประตูสามยอด
แล้ว เออแล้วก็
ที่ปัจจุบันนี้ถูกรื้อไปแล้ว เราก็จะลองมาใหม่
ต้องบอกว่าใครที่ไปเที่ยวอะไรของจริงมันไม่ทันก็มาเก็บตกกันที่นี่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะถ้าเป็นนัก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์โควิดอมเพียงขอให้มันดีขึ้นเร็วๆนี้
ครับผม
อืมอันนี้ก็คือใส่ อ๋ออันนี้ที่มันเป็นอ่าแล้วก็สะพานนี้เป็นสะพานเหล็ก
เฉลิมไทยใช่ ใช่ครับ
จำไม่ได้ว่าสะพานอะไรแต่ถ้าดูหนังโกโบริก็จะจำได้นะครับว่าในสมัยสงครามโลกที่สองเขาสะพานนี้โดนระเบิดครั้งแล้วครั้งเล่า
ถูกต้องครับ แล้วที่เห็นนี่เรือสำเภานั้นก็เป็นการจำลองแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าเราก็เป็นเป็นเป็นตลาดน้ำแทน
เป็นโรงละคร อืม ใช่ตอนนี้เรือใกล้เสร็จแล้วแต่ยังเห็นธงทหารเรือก่อนเลยเป็นช้าง <laughs> สวยงามโอ้โหนี่ไปลึกไปถึงนู่นเลยนะ
ครับถึงนู่นเลยครับ
เออ ก็คืออีกหน่อย <coughs> เวลานักท่องเที่ยวมาก็คือจะเดินเข้ามาตรงนี้ก่อนโซนนี้เป็นโซนห้องรับแขกก่อนแล้วค่อย
ถูกต้องครับ ครับเข้าสวนสยามถูกต้องครับ
เข้าไปที่สวนอ๋อโฟลว์ก็จะเป็นอย่างนี้ขอบคุณต้อมมากพาเที่ยวสวนสยามวันนี้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประทับใจก็คือในเรื่องของทะเลนี่แหละจริงๆเนี่ยเด็กๆเคยได้ยินมาตลอดเลยแต่จริงๆอ่ะพอโตขึ้นมาเราก็จะเริ่มคิดถึงเรื่องโอ้โหการ
ไม่เป็นไรครับ
operation อะไรที่มันใหญ่ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ครับผม
และการที่ดำเนินทำมาเนี่ยตลอดครึ่งศตวรรษอ่ะที่จอดรถที่นี่กว้างขวางนะครับแล้วก็
ใช่ ครับผม
ในมีในเรื่องของโซนที่เป็นเอ่อ Bangkok World เนี่ย
ครับ
เป็นโซนที่สวยมากแล้วก็อันนี้ต้องแบบเฮ้ยขอบคุณเพื่อนมากๆจริงๆเพราะในในชีวิตเนี่ยก็มีโอกาสไปสวนสนุกมาหลายที่ในโลกนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้มายืนอยู่ด้วยด้วยความสัตย์จริงคือสวยงามจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้พูดกันเล่นๆนะครับตั้งใจทำมากมันมีความตั้งใจของคนที่บริหาร
ขอบคุณมากครับ ถูกต้องครับ
การบริหารสวนสนุกใหญ่ขนาดนี้ยาวนานขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่อยู่ในห้องเรียนนะพวกนี้เรียนรู้มาทั้งชีวิตรู้จักกันมาตั้งแต่สาธิตเกษตรต้องบอกว่าถึงวันนี้เนี่ยวันนี้ได้พูดจาอีกทีนึงโอ้พูดจาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยเรากลายเป็นเด็กเลยอะ <laughs> คือแบบโอเคสมเป็นผู้บริหารจริงๆนะวันนี้ก็แบบโอ้ยดีใจมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนมากที่พามาเที่ยวนะดีครับ
อ่ะโอเค ได้ ขอบคุณครับผมขอบ สวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการพามาเที่ยวสวนสยามนะครับภายในหนึ่งวันในช่วงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์สวนสยามในวันนี้ก็มีเครื่องเล่นใหม่ๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้เราก็ได้เจอกับคุณต้อมนะได้ให้ข้อคิดคำแนะนำดีๆมากมายเลยทีเดียวใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็แนะนำให้มาเที่ยวได้นะครับหรือว่าจังหวัดอื่นๆอยากเข้ามาเที่ยวกรุงเทพก็แวะมาที่สวนสยามได้นะก็มีเจ้า vortex เนี่ยที่เป็น roller coaster รถไฟเหาะที่มีความยาวอันดับหนึ่งของโลกก็อยู่ที่สวนสยามนี่แหละใกล้บ้านแค่นี้เองขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับช่อง DNArm สวัสดีครับ